สวัสดีครับท่านผู้ชมในช่องปิงปิงhi-end go to theเกมเมอร์ชาแนลในช่วงปิงปิงhi-end go to theเกมเมอร์ วันนี้มีอัปเดตอวต้าร์เวิลด์กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม อัปเดตไม่หยุดไม่หย่อนเลยช่วงนี้ ได้เวลาไปดูสถานที่อัปเดตแห่งใหม่ นั่นก็คือ แฮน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  ก็คือที่เดิมนั่นแหละ แต่ดูซิรถไฟจะมาไหม อ้าวมีป้ายรถไฟ ขึ้นรถไฟ เออ ไอทดลองก่อน อยู่มาขึ้นรถไฟหน่อยเร็ว คนออกไปสิ ออกไปตรงนู้น สถานีรีวิวสถานีสักหน่อย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ได้เวลาขึ้นรถไฟกันแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่เข้าไปข้างในได้ด้วยท่านผู้ชม มันอัปเดตให้เข้าไปข้างในได้แล้วนะท่านผู้ชม แฮแดน สวยไหมฮะท่านผู้ชม โห เดี๋ยวนะ โห รถไฟใหญ่มาก นั่งตรงนี้แล้วกัน อันนี้เป็นที่เก็บกระเป๋า มันไปตู้อื่นได้เหรอ ปิดเพลงก่อน เปิดไฟไว้ อ๋อ อุ้ย โอ้ my god ขณะนี้รถไฟกำลังไปสถานี โอ้ เดินทางกันดีกว่า เฮ้ย ถึงแล้ว ทัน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  ยินดีต้อนรับสู่สถานีนะคะ ในที่สุดจะถึงจนได้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ได้เข้ามา ขึ้นไปข้างบนได้ไหม มันขึ้นไปไม่ได้ไงประเด็น ถ้าต้องรอมันอัปเดตอะ ถ้าเอาจริงๆนะ ตรงนี้มันขึ้นไปได้นะ โอเค งั้นแม่เวลากลับบ้าน รถไฟมา ไปขึ้นรถไฟกัน โอ้ขนาดนี้รถไฟค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวจัดหาที่นั่งก่อน น้องน้องย้ายที่ก่อน คือนั่งกันดีกว่า รอรถไฟออก ฉันนั่งตรงนี้แล้วกัน มีรถเข็นพร้อม รถไฟ ย้ายใหญ่ เดี๋ยวเก็บของไว้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่เก็บของ นะครับ ผมเดี๋ยวผมค่อยมาทำความลับทีหลัง ผมไปทำความลับตอนเบื้องหลังแล้วกันนะครับ เออฉันฉันยืนอยู่ตรงนี้แล้วกัน เออ ยืนได้ เฮ้ย รับได้ด้วย <laughs> เอ้ย แล้วก็สะดุ้งตื่น โอเค งั้นผมออกให้นั่งพักกัน รถไฟออกเดินทาง กลับสู่ใต้ดิน รถไฟไปแล้ว เฮ้อเมืองต้องอากาศดีจริงๆเลยนะ เฮ้อกำลังจะเข้ารถไฟกำลังจะเข้าสู่ใต้ดินแล้ว สถานีต่อไป สุขุมวิท บริษัทสามารถเห็นเส้นทางไป รถไฟฟ้า บี ที เอส ได้ สายสีเขียวได้ Next station สุขุมวิท เฮ้ย ถึงสุขุมวิทแล้วเหรอเนี่ย เร็วมากเลย ลงรถไฟกันดีกว่า ถึงแล้ว รถไฟ บ๊ายบาย รถไฟ โห รถไฟเดี๋ยวนี้อัปเดตเหรอ ชุดนี้ เฮ้ย ชุดนี้ก็ดีนะเนี่ย เก็บใส่ไว้ในกล่อง โอเค สำหรับอัปเดตใหม่ก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะท่านผู้ชม อัปเดตใหม่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว เฮ้ย รู้แล้ว เอากระเป๋าขึ้นไปด้วย เฮ้ย ไม่ใช่สิ กด ป้ายรถไฟ ให้น้องไปนั่งก่อน ทำไมคนมันเยอะจังเลยตรงนี้ อ๋อขึ้นรถไฟไม่ได้ แต่รถไฟมันอัปเดตอย่างนี้ก็ดีนะ รอ งั้นฝากด้วยเนาะบ๊ายบาย อ๋อขึ้นไม่ได้ ใช้ได้ คนนี้ขึ้นไม่ได้ คนนี้ขึ้นได้เปล่า ลองดูว่าคนนี้จะขึ้นได้ไหม ก็ไม่ได้ คนนี้ต้องมารอตรงนี้ มานั่งรอให้เป็นระเบียบหน่อย นั่งรอให้เป็นระเบียบนะคะ ได้ค่ะ ดิฉันนั่งรอให้เป็นระเบียบ เรียบร้อย เดี๋ยวดิฉัน รอตรงนี้ ดิฉันยังไม่ได้เข้ารถไฟฟ้า คนนี้นอนแล้วกัน เข้าข้างในกัน อืมกระเป๋าเข้ามาได้ โอเค ถือว่าภารกิจสำเร็จ ตึง ไฟอัปเดตใหม่ก็สวยนะเนี่ย โอเค งั้นฉันกลับบ้านละ ฉันจะไปดูรถนักเรียนสักหน่อย เออ จะว่าไปผมยังไม่ได้สาธิตรถนักเรียนให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชม มันอัปเดตแค่เนี้ย อ๋อ เออ แค่มากี่นาทีเลยนะผมลืมดูเลย แปดนาทีครับ จะลงไปไหน จะลงไปไหนเนี่ย จะกดลงไปไหนอีกล่ะเนี่ยโอ้วันนี้จะได้ขึ้นไหมเนี่ย โอเค งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่า มีของอัปเดตใหม่เช็คก่อน ตัวละครอัปเดตใหม่นะฮะ แต่ตัวละครเราไม่ซื้อ เพราะตัวละครมันแพงเกินไป มีสามตัวเอง ไม่มีอะไรหรอก ไปเถอะ จะพาไปดูรถนักเรียนครับ แล้วนักเรียนก็ไปได้นี่น่ะ เออ ทำไมเราไม่ไปตั้งแต่แรก ลองดู โอ้เราเดินทาง ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ฉันกลับบ้านดีกว่า เดินทางกลับ โอ้ดูวิวสวยมากเลยครับท่านผู้ชม จริงๆผมไม่ได้เคยให้ดูเลยเนี่ยลืมไปว่ามันมีอย่างนี้ โอ้ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวส่งไปส่งอาอูเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวไปปิดคลิปกัน ผ่านมาสิบนาทีแล้ว มีอัปเดตใหม่ก็ค่อยยังชั่วหน่อย รถไฟก็สามารถจอดได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่สีรถไฟเขาสามารถอันนี้ไปได้แล้วอะสามารถ อย่างนี้ได้แล้วดีมาก มาส่งอาอูเข้านอนกัน โอ้โห อัปเดต emotion ใหม่ด้วยนะเนี่ย อุ้ย หยิบอะไรออกมาอีกแล้วเนี่ย โอเค งั้นฉันนอนก่อนนะ สำหรับคลิปนี้เราไปก่อนกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับ บ๊ายบายครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีไฮโกสมัยก็จบแค่นี้